ครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับผม
ก็โปรเจกต์เอ่อ Dear Kitakyushu นะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะครับ โดยการร่วมมือคือเป็นเมืองคิตาคิวชู ติดต่อกันมาทางเราที่ทำได้เกิดเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับ และมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอ่า Universal of Love ครับผมเป็นไงต่อ
ครับผมก็ก็เป็นโปรเจกต์ที่พี่เดย์บอกแหละเนาะว่าเป็นทางไทยกับทางญี่ปุ่นทำร่วมร่วมร่วมกันครับ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นโปรเจกต์ที่โปรโมทเมืองคิตะคิวชูด้วยด้วยเหมือนกันครับ ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ที่ดูใหม่มากๆ แล้วก็รู้สึกว่าได้ทำแล้วก็สนุกสนุกดีครับ
อ่ะให้เล่าบรรยากาศการถ่ายทำหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างเมืองนี้แบบมีความสวยงามยังไงอะไร
ครับก็เมืองคิตาคิวชูนะครับ ก็ตอนที่ไปถ่ายทำเนี่ยก็เป็นครั้งแรกของผม
อืม
ที่มีโอกาสได้ไปถ่ายทำที่เมืองนี้นะครับ ก็เป็นเมืองที่สวยอาหารอร่อย
อืม
อากาศก็ดีนะครับ แล้วก็มันพอพออากาศดีอ่ะมันยิ่งทำให้การถ่ายทำอ่ะมันราบรื่น
ใช่ครับ
ใช่ครับ เพราะว่าด้วยความเย็นของบ้านบ้านเขา แล้วก็บวกกับอุณหภูมิแสง มันยิ่งทำให้ให้ภาพที่ออกมาเนี่ยครับ มันก็มันมันเหนือความคาดหมายของเราที่เราได้ไปทำงานที่นี่ แล้วก็การทำงานระหว่างคนไทยกับคนญี่ปุ่นก็เป็นอะไรที่แบบไม่น่าเชื่อว่ามัน
อืม
smooth มากๆเลยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ทั้งๆที่แบบเราเราเราอย่างนักแสดงกันเองอย่างเงี้ย
อืม
ก็มีโอกาสได้เจอกันน้อยมาก หมายถึงว่าก่อนไปก่อนไปถ่ายทำนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการประชุมกันทางซูมเงี้ยครับแล้วพอได้ไปทำงานด้วยกันจริงๆอะครับทีมญี่ปุ่นเขาช่วยเหลือทางพวกเราได้อย่างดีมากครับ
ครับ
แบบช่วยเหลือทั้งให้ให้การสนับสนุนพวกเรา แล้วก็ดูแลพวกเราอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นที่พักอาหารการกิน แล้วก็ช่วยกันยกอุปกรณ์กล้องด้วยครับ <laughs> เพราะทีมเราตอนไปเนี่ยมันค่อนข้างน้อย
<laughs>
แต่ว่าทีทีมทีมญี่ปุ่นก็ช่วยเหลือพวกเรามากๆ
ใช่
ครับ พวกเราก็รู้สึกแบบดีใจและเป็นเกียรติมากๆเลยครับ
อืม ใช่ครับผมรู้สึกว่ามันเป็นเป็นประประสบการณ์ที่ดีมากๆครับของของตัวผมและเชื่อว่าคนไทยทุกคนด้วยเหมือนกันที่ที่พอเราได้ได้ไปทำงานที่ต่างต่างประเทศอะครับมันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่เฮ้ยมันอาจจะ hand hand handle ไม่ได้แต่ด้วยความที่ทีมงานอ่าทางฝั่งคุณคุณชูเนี่ยของเมืองคิตะคิวชูเนี่ยเข้ามามามาช่วยทำงานกันได้อย่างดีมันทำให้ทุกอย่างราบราบรื่นและผมเชื่อว่าถ้าคนไทยหลายคนถ้าใครได้ลองไปที่เมืองคิตะคิวชูน่าจะชอบเมืองนี้มากๆครับครับ
แล้วเราจะได้เห็นอะไรจากภาพยนตร์เรื่องนี้
อย่างแรกเลยนะครับอ่าผมบอกก่อนว่าเรื่องเนี้ยมันจะมีการใช้ภาษาที่แตกต่างกัน
อืม
โดยที่นักแสดงไทยหรือน้องมาร์คนะครับจะพูดภาษาไทย
ครับ อืม
ส่วนน้องโซตะจะพูดภาษาญี่ปุ่น แต่ ความแปลกมันคือว่าเราจะไม่รู้สึกเลยว่าสองคนนี้พูดกันคนละภาษา นั่นคือความที่เราตัวผมเองก็ยังรู้สึกมหัศจรรย์มากเลยว่าเออมันมันเกิดขึ้นได้ยังไง ก็ต้องชื่นชมเขาทั้งสองคนที่แบบสามารถสามารถแบบสามารถแบบถ่ายทอดตัวละครออกมาได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ นอกจากภาษาที่เราจะได้เห็นแล้ว เราจะได้เห็นเอ่อเราใช้คำว่า universal of love คำนี้เราเอามาจากคุณโทมินากะ
อืม
ครับเพราะทุกครั้งที่เขาดูหนังเรื่องนี้เขาจะร้องไห้ตลอดเวลาเลยอย่างเงี้ยครับอุ้ยผม spoil หรือเปล่า
โอ๊ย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 
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> นิดหน่อยนิดหน่อย
ครับผม
ครับแล้วเราก็จะได้เห็นบรรยากาศของเมืองคิตาคิวชูที่สวยงามมากๆ มากๆจริงๆจากหนังเรื่องนี้
ได้ครับ
นอกจากความรักที่งดงามแล้วก็ยังมีเมืองคิตาคิวชูที่งดงามอีกด้วยครับผม
อ่ะแล้วอย่างคุณมาร์คประทับใจอะไรในเมือง
มีหลาย ๆ อย่างมากที่ผมรู้สึกประทับใจในเมืองคิตะคิวชูครับอันดับแรกเลยคืออาหารครับอาหารเขาอร่อยจริง ๆ ครับแล้วก็ทั้งเรื่องอาหารสภาพอากาศสภาพแวดล้อมต่าง ๆ คือผมรู้สึกว่ามันเป็นเมืองที่มันไม่ได้มีความวุ่นวายมันเป็นเหมือน home hometown อะไรประมาณนี้ครับที่รู้สึกว่าพอไปอยู่แล้วมันจะมีมีมีความแบบอบอุ่นรู้สึกว่าไปเมื่อไหร่ก็รู้สึกว่ามันเหมือนจะเป็นบ้านเสมอรู้สึกว่าชอบมากๆครับแล้วก็ที่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยคือเขาจะมีเขาเรียกว่าเป็นเหมือนแลนด์แลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์คอืม
ต่างๆพวกสะพานแดงวาคาโตะพวกเอ่อปลาปลาปราสาทปราสาทโคคุระนะครับต่างๆที่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ที่หาดูที่ประเทศไทยไม่ได้พอไปดูแล้วรู้สึกว่ามัน
ระ
Amazing มากครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวถามคุณเดวิดอีกอีกสักหนึ่งคำถามคือพอได้ร่วมงานกับคุณศิวัฒน์และคุณโซตะเป็นยังไงบ้าง
ก็กับน้องมาร์กอย่างเงี้ยต้องบอกว่าร่วมงานกับน้องมาหลายเรื่องมากเราก็ทำงานกันค่อนข้างแบบค่อนข้างจะง่ายนิดนึงเพราะว่าเราก็ทำงานกันมาหลายเรื่อง
อืม ครับ อืม อืม ครับ
ส่วนกับน้องโซตะเนี่ยครับก็เป็นเรื่องแรกก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆคือเขาเขาเขาตั้งใจมากครับคือเขาทำการบ้านหนักมากโดยการที่เขาเขาอ่านบทเนี่ยเขาแปลทั้งภาษาไทยเพราะว่าเวลานักแสดงอย่างเงี้ยเขาเล่นด้วยกันพอมันคนละฟังฟังคนละภาษาเขาต้องเข้าใจว่าคนเนี้ยพูดอะไรแล้วตัวเขาเองอ่ะส่วนน้องเองอ่ะเวลาโซตะพูดอ่ะน้องก็ต้องเข้าใจว่าโซตะพูดอะไรเราเชื่อว่าสิ่งสิ่งนี้แหละมันเลยทำให้เกิดความมหัศจรรย์บางอย่างขึ้นในหนังเรื่องนี้ครับมันเลยทำให้ผมรู้สึกประทับใจกับกับกับคือเขาได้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 ถ่ายทอดการแสดงที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่
อืม
Amazing มากๆมันเลยยิ่งทำให้เราประทับใจในการทำงานกับเขามากๆอย่างเงี้ยครับบวกกับมันไม่ได้นอกจากน้องแล้วเราก็ยังมีคุณมิกิที่แบบ
ครับพี่ อืม ได้ครับ
ให้เกียรติมารับเชิญ
อืม
ถึงจะออกมาน้อยแต่ดีนะครับ
ครับผม
そんな難しい。
เอาแล้วสิวัตรล่ะคะแบบยากไหมกับการที่แบบต้องมาเล่นกับคุณโซตะที่แบบเหมือนคุยกันคนละภาษา
คือจริงๆก็ตอนแรกๆอะครับก็ผมอะมีมีโอโอโอกาสไปที่ประเทศญี่ปุ่นครับคือหมายถึงว่าพอเราลงเครื่องปุ๊บวันนั้นเราถ่ายทำกันเลยครับคือไม่ได้พักคือลงเครื่องที่สนามบินตรงเข้ากองกองถ่ายเลยแล้วก็เจอโซตะครั้งแรกที่หน้าหน้าเซตเลยครับก็อาจจะมีการเวิร์กช็อปกันนิดๆหน่อยๆครับประมาณแบบสิบนาทียี่สิบนาทีแล้วก็เล่นเล่นเลยแรกๆก็อาจจะต้องใช้เวลาปรับจูนกันสักนิดหนึ่งพอมีการเวิร์กช็อปเข้ามาทุกอย่างมันก็ไหลไหลลื่นเลยครับแล้วก็รู้สึกว่าโซโซตะเขาก็เหมือนแบบส่งเขาเรียกว่าอะไรส่ง inner ส่งอารมณ์ของตัวบทมาเหมือนเราเราส่งกันได้เรื่อยๆเลยรู้สึกว่าการที่เป็นกำแพงของภาภาษาครับมันหายไปเลยรู้สึกว่าผมพูดภาษาไทยโซตะพูดภาษาญี่ปุ่นมารู้สึกว่าไม่ไม่เรารู้สึกเหมือนมันลิงก์กันได้แปลกๆก็เลยก็เลยเป็นเป็น magic moment ที่เกิดที่เกิดขึ้นครับ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วเรื่องนี้มีเพลงประกอบด้วยเห็นว่าแบบผู้แต่งก็คือร้องไห้ตอนดูเป็นยังไงบ้างคะก็คือแต่งมาจากเรื่องในภาพยนตร์เลยไหม
อืม
ก็คือผมต้องบอกก่อนว่าอันดับแรกเลยอะครับ ความมหัศจรรย์ของหนังเรื่องนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเพลงที่คุณโทมินากะแต่ง คือเรื่องเนี้ยตอนแรกอะยังไม่มีเพลงเลย ทีเนี้ยเอ่อคุณโทมินากะครับเขาแต่งเพลงนี้เมื่อ สิบแปด ปีที่แล้ว
อืม
เหมือนเขาแต่งตอนสมัยเขายังอยู่มัธยมอยู่เงี้ยเขาเขียนเพลงนี้ไว้แต่ว่าเขายังไม่ได้เอาไปลงที่ไหน แล้วพอเขามาดูหนังเรื่องนี้เขาก็เลยเลยแบบมอบเพลงนี้ให้กับหนังเรื่องนี้ แล้วมันแปลกมากว่าชื่อชื่อหนังชื่อเพลงเขาว่ามันคำว่า message กับชื่อหนังที่มันคำว่า Dear Kitakyushu
อื ม
Dear Kitakyushu เหมือนเวลาเราจะเขียนจดหมายหาใครอะครับมันจะต้องขึ้นขึ้นหัวข้อจดหมายก่อน
อืม
แล้วมันมีมันก็จะถึงต้องมี message มันเลยทำให้เพลงนี้มัน combination กับหนังเรื่องนี้ได้อย่างแบบมหัศจรรย์มากๆเลยครับ ผมไม่น่าเชื่อว่าแบบเหมือนเรื่องนี้เหมือนเพลงนี้มันเป็น destiny ของหนังเรื่องนี้โดยที่แต่งเมื่อ สิบแปด ปีที่แล้วอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
เดี๋ยวให้พี่เขาพูดถึงเพลง
あの、まず、このメッセージのことについて、
はい。はい。
にじゅうねんまえ
ああ、はい。はい。あります。
はい、今、はい。
はい。あのーまず、マークさん、タイで大人気のスーパースターマークさん主演の映画の主題歌になってすごく光栄だし、嬉しいです。
ครับตอนนี้นะครับเขาดีใจมากๆเลยนะครับที่เพลง Message นะครับกลายเป็นเพลงประกอบของ Dear Kitakyushu นะครับผม
にじゅうねんまえ、タイに初めて、海外旅行初めてタイに行った時に、大学生で歌手になるか悩んでいたんですけど、タイで温かく迎えてくれて、で、自分らしい夢にチャレンジしようと思って帰国した後に書いたのがメッセージの原型でした。で、普遍的な愛の歌ができて、にじゅうねんご主題歌になってタイに帰ってくることができて、運命を感じています。すごく感謝して今日帰ってきました。
เขาเนี่ยก็คือเต็มอ่าเพลง Message นะครับเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว แล้วตอนนั้นเนี่ยเขาก็อ่ามาเที่ยวที่ประเทศไทย แล้วตอนนั้นเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะอ่านักร้องเป็นอาชีพหรือว่าจะเป็นอ่าพนักงานดีหรืออะไรเนี่ยแล้วก็พอไปเที่ยวอ่าไทยแล้วก็กลับมาที่ญี่ปุ่นแล้วก็เขาก็มีไอเดียอ่าแต่งเพลงแล้วก็อ่า Message ขึ้นมาณตอนนั้นเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเลยนะครับผมแล้วตอนนี้ก็ตอนนี้เป็น
ใช่เป็นของเรา
อ่าใช่
<laughs> เป็นเพลงของหนังเรื่องนี้
ก็เขาก็รู้สึกว่าเป็นเป็นเรียกอะไรนะครับเป็น
ครับผม
destiny ที่เป็นอ่าโชคชะตานะครับ
Destiny
ใช่
ผมเขาก็เลยดีใจมากๆเลยนะครับผมแล้วก็รู้สึกเป็นเป็นเกียรติอย่างยิ่งมากๆนะครับผม
แล้วแล้วทำไมถึงมอบเพลงนี้ให้ภาพยนตร์เรื่องนี้คะมีมีการแบบปรับเปลี่ยนอะไรเนื้อเพลงไหม
で今回そのメッセージをその Dear Kitakyushu の、えっと、曲主題歌になるにあたってなんか歌詞とか
แต่งมานาน
はい。
ちょなんか変えたりしたところとかっていうのは
あ、あのー全体の構成をあの変えて、映画に合うようなサウンドに直しました。
サウンドを変えた
サウンド、
歌詞は変えて
歌詞はちょっと日本、日本語の表記に変えたりした。
ちょっとだけอ่าคือเขาเนี่ยปรับเนื้อเพลงนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวไม่ก็เรียกขนาดนั้นแต่ว่าเมโลดี้เนี่ยเขาก็เข้ากับอารมณ์ Dear Kitakyushu กับเขาเขาเรียกปรับให้กับเข้ากับคิตาคิวชูนะครับผม
思いっていう字、思いをよりこう深い思いに変えた。
ก็แบบว่าจะอ่าเมโลดี้ทำให้แบบว่าฟังแล้วรู้สึกแบบซึ้งที่แบบรู้สึกแบบประทับใจเลยอะไรเนี่ยนะครับผม
แล้วนี่คือเขาได้ได้เห็นผลงานตัวเองอยู่ในบนภาพยนตร์ไหมคะคือเขาได้ดูหรือยังหมายถึงว่าแบบเห็นเพลงอยู่ในภาพยนตร์รู้สึกยังไงบ้าง
ああの今回自分の歌が主題歌になったことに対して、えっと、どういったお気持ちでしょうか。
はい。はい。はい。あのーすごく幸せ、願っていた夢だし、本当に素晴らしいキャストの皆さんと、そして素晴らしいファンの皆さんが、あのーいらっしゃるこの映画の主題歌になって、すごく幸せです。で、今日この思いを伝えたくて、タイ語でこの後、歌、これサプライズ。
サプライズしましょう。 <laughs> はい。แล้วตอนนี้เขาก็อ่ามีความสุขมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ได้รู้สึกอ่าดีใจมากๆเลยที่ได้ทำงานกับพวกคุณเดวิดคุณมาร์คคุณมิเกียวซันแล้วก็ได้เจอกับแฟนๆที่น่ารักน่ารักขนาดนี้ด้วยนะครับผมเขาก็ดีใจมากๆเลยนะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็เขาจะมีเซอร์ไพรส์ที่ในโรงภาพยนตร์นะครับผม
มีโชว์สดหรือว่า
ก็เซอร์ไพรส์นะครับ
<laughs>
ไม่นะครับ今の
<laughs>
อ่ะเดี๋ยว
サプライズにしときました。
เดี๋ยวให้คุณ MarkSiwat ฝากหน่อยค่ะฝากภาพยนตร์เรื่องนี้
อ่าครับผมก็เอ่อฝากภาพยนตร์เรื่อง Dear Kitakyushu ด้วยนะครับเป็นการร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งพวกเราทีมงานทุกคนเนี่ยก็พยายามที่จะทำออกมาเต็มที่ในทุกขั้นตอนเลยนะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนเข้าไปดูก็ สนุกสนานนะครับ
เขียนมาหากันได้นะเขียนมาหากันได้นะ
เข้าไปดู อ่า อ่าหรือว่าแบบว่ามีคอมเมนต์อะไรยังไงก็เขียนกันมาทางสื่อโซเชียลแล้วติดแฮชแท็กกันมากันได้นะครับผมยังไงก็เราอ่านอยู่นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับฝาก Dear Kitakyushu ด้วยครับ
อ่ะคุณคุณเดวิดเสริมอีกนิดนึงไหมคะ
ครับผมก็ยังไงก็ฝากหนัง
ฝาก
Dear Kitakyushu ด้วยนะครับเห็นว่าวันนี้เพิ่งคุยกับคุณชูเห็นคุณชูบอกว่าจบที่ประเทศไทยแล้วอาจจะไปต่อที่โตเกียวและอาจจะมีไปต่อที่ประเทศจีน
อืม อืม
นะครับอันนี้เป็นเรื่องของในอนาคตแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นจริงๆก็ฝากทุกคนด้วยนะครับยังไงเอ็นดูหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็ดีใจมากเลยที่ ทุกคนให้เกียรติมาดูหนังเรื่องนี้ในวันนี้นะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปเลย ถ่ายรูป
ได้ฮะ
最後写真をどうぞ。
ค่ะ